สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 4 ธันวาคมเลข 4 ดาวพุธนะ เดี๋ยวเรามา random ไพ่นะคะ ดูกันซิว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาลูกๆหรือไม่ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย อาจารย์แม่นะคะ ได้รับการ ติดต่อจากลูกดวงนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่า เฮ้ย อยู่ๆแบบทะเลาะกันแล้วเลิกกันแบบฟ้าผ่านะคะ จบความสัมพันธ์แบบกระทันหันทั้งที่แบบว่าเฮ้ย มันโรแมนติกมันดีมากๆนะคะ ต่างคนต่างเติมเต็มให้กันและกันแล้วอยู่ๆแบบ อุ๊ยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า คนในใจของลูกๆ คนที่ลูกๆนะคะ เพิ่งจะ ทะเลาะกันแล้วก็ห่างหายกันไปหรือจบความสัมพันธ์กันไปเนี่ย เขาจะติดต่อกลับมาหาลูกๆหรือไม่ เป็น random ทำนายไพ่โดยภาพรวมนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์อาจารย์แม่เลยนะ มีแอดมินคอยตอบกลับค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ค energy ของลูกๆและเขากันก่อนนะคะ อุ้ย energy ระหว่างลูกๆและเขานะคะ มีไพ่ปากเสียงขึ้นมาด้วยอ่ะ ทะเลาะกันนะคะ ในเรื่องของ การหึงหวง หรือคนของลูกๆอ่ะ มีคนของเขาอยู่ อาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่ แล้วเกิดรู้เรื่องราวระหว่างลูกกับเขา แล้วก็เป็นปัญหาทะเลาะกัน เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างลูกๆกับเขาอะ มันเหมือนคบกันแบบแอบๆ คบกันแบบลับๆ นะคะ คือ energy ระหว่างลูกกับเขาเป็นสถานการณ์ที่ แฟนของลูกๆ หรือคนที่ลูกดิวอยู่ เขามีตัวจริงหรือเขามีใครอยู่แล้ว แล้วความลับของลูกๆถูกเปิดเผยแล้วเขาไปทะเลาะกัน ทำให้คนของลูกๆต้อง จบความสัมพันธ์หรือต้องห่างหายหนีห่างถอยห่างเบรกพักความสัมพันธ์ โอเค นี่คือ energy ออกมาในรูปแบบนี้ ถ้าใช่ไปต่อกับอาจารย์แม่เลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะ มาเข้าหัวข้อกันเลยแล้วเขาจะกลับมาติดต่อคุณหรือไม่ กลับมาติดต่อหาคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาลุ้นพลังงานกันนะคะลูกๆ มาดูซิว่าเขาจะติดต่อกลับมาหรือไม่ อธิษฐานจิตกันเลยค่ะ ให้ไพ่ Oracle Love Is ชุดที่ 1 ของอาจารย์แม่เป็นผู้ ทำนายนะคะ เรามาดูกัน มาดูซิ อุ้ยมันมีความผูกพัน อุ้ยลูกๆ มันมี passion ขนาดนี้ อาจารย์แม่ไม่ได้เสี้ยมว่า ให้ลูกๆไปเป็นรักซ้อนไปเป็นมือที่สามนะ คืออาจารย์แม่ก็ต้องแบบ เกล็ดกับลูกๆอ่ะใช่ไหมคะ คือต้องดีใจกับลูกๆอ่ะ นะคะ คือพลังงานมันออกมาแบบอ่านไพ่แบบไม่อวย มี passion หลงไหลสิเนหากันและกันขนาดนี้ นะคะ มีความรักความมั่นคงนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขอะลูกๆ ลูกๆคือคนที่เขาแบบรักและผูกพัน ลูกๆคือคนที่ มันเหมือน จักรวาลส่งมาให้เขา มาเติมเต็มเขา แล้วเขารู้สึกว่าคบหากับลูกๆแล้ว มันอบอุ่น มันมีความสุข นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ happy นะคะ ลูกๆทำให้เขามีความสุข แน่นอนเลยค่ะ ถ้าตามหน้าไพ่ไม่เกิน 1 เดือน นับจากวันนี้ที่เปิดไพ่กันไม่เกิน 1 เดือน ติดต่อกลับมาหาลูกๆแน่นอนนะคะ Energy แบบโอ้โหคลั่งรักคลั่งไคล้สิเนหาขนาดนี้นะคะ ฟันธงค่ะลูกๆ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะทุกคน แล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ